ว้าว มาดูกันที่ผ่านมางานติดติดขัดขัดเจออุปสรรคตลอด หลังจากนี้ไปอีกสามวันเจ็ดวันการงานจะเป็นอย่างไรจะดีขึ้นไหมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องงานที่คุณทำแล้วก็ปัญหาที่คุณเจอนะ แล้วก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และรับพลังงานดีๆไปนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเลือกไพ่สามใบมาดูกันที่ไพ่จะบอกว่าอะไรสามวันเจ็ดวันการงานจะมีการปรับเปลี่ยนดีขึ้นไหมเอาใบนี้ดีกว่า มา ดูกันเลยปุ๊บพลังงานบอกแบบนี้ค่ะโอ้ขึ้นไพ่ Page of the Fire นะคะ แปลว่าหนึ่งไม้เท้าเด็กนะคะ แปลว่าเออที่ผ่านมามีปัญหาลูกน้องบริวารทำงานไม่ได้ดั่งใจ แต่หลังจากนี้ไปเขาจะปรับปรุงตัวเองดีขึ้น คุณจะได้ลูกน้องบริวารที่ดี แล้วก็ทำงานให้คุณดีขึ้น แล้วก็เพื่อนร่วมงานจะปรับปรุงตัวเองดีขึ้น รับฟังเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ใบนี้ค่ะนะคะไพ่แปดถ้วยการงานจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เกินแปดวันนี้ไพ่สตริงนะคะ ความอดทนของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จหลายๆ เรื่องเรื่องการงาน การงานคุณจะขยับดีขึ้นอย่างแน่นอน นิ่งไว้เฉยไว้อดทนไว้ไม่ว่าจะโดนกดดันแค่ไหนเดี๋ยวถึงจังหวะที่จังหวะที่ดีโทษทีดวงที่ดีและทุกอย่างจะดีเอง และจะมีเรื่องดีๆโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณ ส่วนปัญหากับเพื่อนร่วมงานทุกอย่างจะคลี่คลายและปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนหัวหน้างานจะสนับสนุนคุณอย่างแน่นอนใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีค่ะ